สวัสดีค่ะ วันนี้ เราจะพาทำดอกพิกุลนะคะ วันนี้ดอกพิกุลเรา จะทำที่หกกลีบนะคะ นี้เราทำที่แขนเสื้อและคอเสื้อนะคะ ดอกพิกุลหกกลีบ วันนี้จะมาทำที่แขนเสื้อนะคะ ทำสองสี สีเหลืองกับสีขาวนะคะ เพราะว่า ตรงเนี้ยตรงเส้นนี้เราเป็นสีแดงแล้วเราจะเอาดอกแค่สีเหลืองและสีขาวค่ะ เหลืองขาวเหลืองขาวนะคะ คั่นกันหกดอกนะคะ อันนี้อยู่ที่แขนเสื้อนะคะ แขนเสื้อเล็กแขนเสื้อใหญ่ใครจะเอา ชิดๆกันถี่ๆก็ได้นะคะ แต่เราก็จะทำอยู่ที่ประมาณนี้ หกดอกนะคะ เรามาเริ่มกันเลยค่ะ ทำสีเหลืองก่อนนะคะ ก็เว้นไว้หนึ่งช่องเนาะ ไว้ทำสีขาว แล้วก็ อันนี้เรากลัดแค่หนึ่งครั้งนะคะ เพราะว่าเวลาเราทำดอก มันก็จะแน่น นั่นเองนะ เราไม่ต้องมัดปมนะ ใช้วิธีนี้เลยนะคะ ใครจะมัดปมก็ได้นะคะ ถ้ากลัวหลุดนะ พยายามแทงแทงลงให้โดนเส้นด้ายนะ จะขีดเส้นนะคะ เราก็จะขีด จะแบ่ง ให้เป็นหกกลีบนะคะ เราก็จะขีดตามนี้เลยนะคะ กลีบที่หนึ่งนะคะ เราก็ไม่ต้องทำทำยาวเหมือนที่เราขีดนะคะ เราเอาแค่ประมาณ สัก ประมาณ เจ็ดแปดมิลนะคะ แต่ละกลีบยาวประมาณ เจ็ดแปด มิล ไม่ไม่ต้องถึงหนึ่งเซน มันจะมันจะดูดอกใหญ่ไปนะคะ นี้เราจะทำกลีบดอกฝั่งตรงข้ามก่อนนะคะ หรือใครจะทำไปไล่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกแบบนี้เลยก็ได้นะคะ แต่เรา จะทำ ตรงข้ามนะคะ ทำฝั่งตรงข้ามไปก่อน เพราะบางที เราไม่ได้ขีดเส้นเนาะบางทีเราไม่ได้ขีดเส้นเราก็จะใช้การ ทำกลีบที่หนึ่งแล้วก็ข้ามไปทำกลีบที่สองนะคะ ให้ มุมเขาตรงกันนะคะ ทีนี้กลีบที่สาม เราก็จะทำฝั่งนี้ ปักใกล้ๆที่ที่เข็มขึ้นนะคะ ก็อ้อมหัวเข็มหนึ่งครั้งนะคะ อ่า แล้วก็กลัดตรงปลายกลีบนะคะ แล้วเราก็ชอนชัยเข็มไปนะคะเพราะข้างหลังเขา ก็จะมี แขนเสื้อเขาจะพับเนาะ แล้วทีนี้เราก็จะชอนชัยเข้าไปแล้วก็ขึ้นมาขึ้นกลีบตรงข้ามกันนะคะ อันนี้คือ เทคนิคที่ทำ ทำแบบไม่ต้องขีดเส้นนะคะ ทำได้เลย เราก็จะดูนะ กลีบเขาจะได้ไม่ไม่แบบ ทะแยงไปฝั่งใดฝั่งหนึ่ง จัดกลีบให้สวยงามนะคะ มีเอียงบ้างอะไรบ้างก็ไม่เป็นไรนะคะเพราะว่าเป็นงาน handmade เนาะ มันจะเป็นผ้าย้อมมะเกลือนะคะ ก็เลยจะแทงยากนิดนึงนะคะ มีความเหนียวนิดนึงค่ะ นี้ เราทำ เราจะใช้เข็มเป็นแนวเนาะ อันนี้เราก็จะทำ เสร็จแล้วก็ กลัด หัวกลีบนะคะ แล้วเราก็จะ ใช้เข็มไปแทงขึ้น กลีบ ที่ห้านะคะ นี้ อืม กลีบสุดท้าย ดอกพิกุล ก็จะมีปกติจะทำห้ากลีบนะคะ แต่ตัวนี้ ลองทำหกกลีบดูนะคะ ก็ได้เหมือนกันเนาะ ตัวนี้เราก็จะ แทงลงไปข้างล่างเลยค่ะ ตรงที่เรา กลัดด้ายไว้เมื่อเมื่อสักครู่นะคะ ใกล้ๆกันเนาะ ข้างหน้าก็จะประมาณนี้นะ ข้างหลังก็ จะกลัด แทงเข็มลงไปให้โดน ด้ายเส้นเดิมนะคะ ที่เราทำ มันก็จะอยู่ มันจะล็อก ไว้อัตโนมัตินะคะ ไม่หลุดเนาะ จะกลัดสักสองรอบสามรอบนะคะ กลัดไปกลัดมานะ มันก็จะมี สีด้ายโผล่บ้างนะคะ แต่ก็ไม่มีปัญหาในการสวมใส่เนาะ เพราะว่ามันจะอยู่ข้างในนะคะ อันนี้เราเข้าใจกันนะคะ เรียบร้อยค่ะ ทีนี้เราก็จะมาทำสีขาวเลยนะคะ ที่เราใช้ก็เป็นเส้นไหมนะคะ เราซื้อ เส้นไหมกิโลมาเนาะ แล้วก็เราก็เอามา ลอกกาว ย้อมสี สีเคมีนะคะ ใช้สีเคมีย้อมเนาะ เป็นเส้นไหมแท้นะคะ เราก็จะเก็บด้ายเช่นเดียวกัน อันนี้เราจะทำแบบไม่ขีดเส้นให้ดูนะคะ เราจะเว้นช่องตรงกลางไว้ให้ ใหญ่นิดนึงนะคะ ไฟดับเลยนะ ถ้ากลีบเขาจะดูตึงๆแล้วก็ ใช้ก้นเข็มเขี่ยๆ งาน handmade ก็ ก็มีแบบ กลีบเท่ากันบ้าง ไม่เท่ากันบ้างก็ไม่เป็นไรนะคะ มันก็จะเป็นความสวยงามตามธรรมชาตินะคะ เราก็จะใช้การหมุนหันหาองศา ในการปักเข็มนะคะ เราก็จะใช้การ โยนเส้นด้ายนะคะ แบบนี้เลยก็ได้ หรือจะมาพันหัวเข็ม ก็ได้นะคะ เราก็เอาด้ายมาพันหัวเข็มแบบนี้นะคะ สังเกตดูกลีบก็จะไม่เท่ากันเท่าไหร่นะคะ แต่มันก็ไม่เป็นไรนะคะ เป็นความสวยงามของงาน handmade นะคะ ร้อยค่ะ ทีนี้เราก็ เข็มขึ้น ตรงนี้ถ้าหย่อนเราก็ ดึงดึงนิดนึงค่ะ เก็บได้ เพื่อความคงทนนะคะ ถักไปถักมา เรียบร้อยค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดแชร์ออกไป เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ